ตอนนี้คือ สิบสองนาฬิกานะครับ เที่ยงตรง เด็กๆอยู่ที่ หอศิลป์กรุงเทพมหานครนะครับ เราทานอาหารกลางวันอยู่ ทุกครั้งมาข้างนอกเราก็จะมีพิซซ่านะครับ เด็กๆก็ทานได้กันค่อนข้างเยอะ กำลังอร่อยอยู่นะครับ กี่ชิ้นแล้วคุณซีซี
สี่
ห้าเหรอครับ โอ้โห ไทยซี ลูกศร ป้าต่ายกี่ชิ้นแล้ว สาม โอ้ เก่งมาก ชิ้นที่เท่าไหร่ละ ห้าเหรอ สี่ อร่อยกว่าห่านไหม
กินเหมือนหนูอะค่ะหนูกินเร็วไปหนูกินเร็วกว่านิดหน่อย
อร่อยกว่าห่านไหม พูดมานะ อร่อยกว่าเหรอ เอ๊ะ จอมกี่ชิ้นลูก
เจ็ดครับ
สิบแล้วเหรอ ซีซี จอมเขาสิบชิ้นแล้วนะ
ลูกสุดท้ายแล้วแม่งแล้ว
พอใจกี่ชิ้นแล้วครับ สามเหรอ วิริยากี่ชิ้นลูก สี่
เหมือนกัน
ซีซี ไปกี่ชิ้นแล้วครับ เจ็ด โอ้ เจ็ดเหมือนกันเหรอคะ
ไม่จะเด็ด
หนูเป็นหกแล้วเหรอ
แล้วใส่ห้า